ครับ โทรศัพท์ตัดอีกแล้วครับผม เดี๋ยวที่ ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบปะกัน กับช่องโหน่ง นัฐพงษ์พูดจาภาษาญ้อครับ มาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกันสรุปยอดครับเพราะว่าผมถ่ายไปแล้วคลิปมันตัดครับ คลิปวิดีโอมันตัด โทรศัพท์อะไรครับฮ้อนแล้วมันก็ตัดเองครับ เหือก็เหือหยดลง มันก็ตัดเองครับ นี่ครับ ภาพ หมายที่ผมมาดักเมื่อวานนี้แหละครับ ครับ สรุปยอดไปเลยก็คือ ได้หนูใหญ่4 ตัวครับ หนูใหญ่4 ตัว นี่ครับ หนูใหญ่4หนูท้องขาว3 ตัว ได้บักยักษ์นะครับ นี่ครับพี่น้อง ได้บักยักษ์มาน้ำตัวหนึ่ง2 ตัวครับอยู่ในกระสอบพูดตัวหนึ่ง อะไรก็ ขอขอบคุณครับทุกท่าน ที่แวะเข้ามาติดตามแวะเข้ามารับชม อย่าลืมครับกดติดตามกด กระดิ่งครับ เพื่อที่รับชมคลิป ใหม่ๆของผม คลิปผมก็อาทิตย์หนึ่งแล้วครับอาทิตย์หนึ่ง ได้เท่านึง ครับ ครับ สภาพ เมื่อยครับ เมื่อย สรุปยอดก็คือ หนูท้องขาว3 ตัวหนูฮุกรุ่น2 ตัวฮุกใหญ่2 ตัวครับ7 ตัวครับ แต่ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตาม ช่องโหน่ง นัฐพงษ์ วันนี้ ก็ถือว่า มาในระดับหนึ่งครับ แต่พูดถึงกับ40กว่าหลังก็ น่าที่ได้หลายกว่านี้เนาะครับเนาะมันก็ เป็นตามความมันหนวลหน้าแรงมันอยากที่ดักยากจังหน่อยครับได้สำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ได้ผมขอ ปิดคลิปสำนี้ก่อนเด้อครับ ช่องโหน่ง นัฐพงษ์ขอขอบคุณทุกท่านครับอย่าลืมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กันไปครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณเลยสวัสดีครับ โหน่ง นัฐพงษ์พูดจาภาษาญ้อครับ สวัสดีครับ